หรือแม่นคิวหรือดอกแค่ซะเนี่ย
แต้มน้อยบ่ได้
เฮ้อ
เลี้ยวไกลบ่เห็น
บ่เห็น
เออ
อืม
อืมจังซั่นล่ะ
โอ้บ่มันดอกแค่ได้นี่
อิหยังอ่ะ
ห้างมิมก็ครับ
โอ้ย
มันดอกแค่ได้
พ่อก็สิบ่เซินว่านั่นพ่อบ่อย่าว่าจังซั่นจังซี่ต่อ
เออ
พ่อก็สิบ่ว่านางจะข้าวเช้าก็สิบ่ว่าเนี่ยบ่โอ้ย
เออเออเอานักเท่าเออ
มาเลยเจ้าว่าเราจักความอยู่กับบ่ว่า
มันบอกกันว่ามันจะพ่อมาแห้งเลยนะเว้ย
โอ้ยเนาะเอา
อืม
เจ้าว่าเดิน
เอ้ย
เอ
มาเอาดากมานำที
อ สิไปอั่นเป็นเซลแมนท่านไหนล่ะครับ
เส้นแมวทั้งไหน
เซลเซลแมนไหม
ไปเรื่องของน้ำบ่
แมนเครื่องกรองน้ำ
เรื่องได้อายุมันขวัญยืน
เออแต่ว่าอายุนี่
ขอบคุณคุณพ่อกำนันครับ
สิมันอยู่ดอกว่าว่ามันมันมาทันขาดนะ
กับนี่คือ
เออ
ขวนนี่
ตัวแทนจากฝ่ายปกครองครับมาขอเปิดงานเป็นตัวแทนในทางคณะเจ้าภาพด้วยพี่น้องครับ
บ้านหลายเที่ย มีดก็ซุบหลายเที่ยแล้ว
โอ
ยับเข้ามาเด้อพี่น้อง
้ย
มีกับขวนมีกับขวนนี่ซุบ
เด้อยับเข้ามาเด้อนะครับ
เอ้ย จังได้ก็ให้เป็นอันโฮมโพโฮมไส้ของ
การแสดงที่เริ่มแล้ว
โอ้กดแล้วมันบดีไหนเอาไหมเอาเอาบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
เสียของเลยเสีย
เสียของเล่นวะ
เนาะเสียโอ้ยเอาไหมเริ่มไหมเฮาสวัสดีพ่อ
เอาเริ่มไหม
โอ้ยแม่งละโอ้ยมันถ่ายหนังไว้บ้านนี่แม่
เดี๋ยวจะได้นึกถึงพวกท่านพี่น้องเก่าโอสระบอเสียยังเป็น
อีน่าถ่ายหนังเนี่ย
โอ้ย
น้องเพื่อน
ลูกเนี่ย
แม่นแม่นแม่นหยังก่อนว่าเดี๋ยวรู้ว่าแม่นคิวแม่นหยังก่อน
ไพ่ไปนั้นเป็นเรื่องน้ำแล้วขาวน้ำบ่ใสปี
มันคิวหรือดอกแค่สน
เออ
โอ้ยอันมันมัน
ไพ่ไปน้ำแล้วถึงห้องนะ
แบบห้างมิมห้างมิม
ไอ้เนี่ยเนาะไปสิได้เงินใจของในน้องของพี่
ไอ้เจ้า คือบ่ถึงบ่ได้ต่อง่ายเลยเจ้าโอ้จะไปสลึงครับว่า
ฝากน้องเบิ่งหื้อเพิ่นผู้ดีตาผู้ดีใส่ต้นเดียวพุ่นตัว
ไปไปรับเส้นมากันอยู่ไสก่อนอัน
อย่าไปเกียตะวันวันนี้ในว่างเด้อ
แต่เฮาอยู่โรงเรียนโรงเรียน
อืม
โรงเรียนบ้านเนี่ยมองหรือบ้านหยัง
เป็นนอนสร้างเดียวจอดเกีย
เออว่าบ้าน
นี่ล่ะบ้านหนองใหญ่
บ้านน้องไง
อืม
เพิ่นว่า
เอา
เป็นหนองใหญ่
ฝนตกในเยี่ยมตก
เท้าเอาเอาเลยไปเท้าเลยเอาเลยเท้ามันเป็นครูสอนนะ
เออเอาเลยเอาเลย
บัดว่าพี่น้องชาวไทย
เออครู
อืม
สอน
สน
อีสานเฮา
สอนศิลป์
สนามบิน
มองหากันบ่พี่น้องกินเป็น
สอนศิลป์เด็กน้อยนะ
ฝากแล้วนี่เด้
เป็นครู
เอา
อครับครับบ่
พี่น้อง
เป็นครูมัน
เขาบ่ให้พระสอนสิศีลนี่
แดงแสงสว่าง
ฮะ
คนละศิลป์
บ่ศีลคนละศีล
ชีเป็นเนาะพี่น้องเลย
โอ้ย
ไหมไทยหัวใจศีลคือกัน
หัวใจหัวใจศิลป์
ปปฐม
อืม
เพิ่นบอกว่าคนอีสานเฮานั้นกินข้าวเหนียว
ปฐมมาเทิมศิลป์
ระเบียบ
จำปลาแดกพี่น้องอย่าไป
ระเบียบวาทศิลป์
เสียงอีสาน
แตกต่างกันไปลงยองผู้อื่นเขา
ปัดศิลป์
ศาสนายังบ่เศร้าวัฒนธรรมเฮายังคอยเจ้าสานต่อ
ว่าเมื่อได้เห็น
เออ
ของที่มีอยู่แล้วอย่าลืมถิ่มเปล่าใด
เห็นอาดกน้อยอยู่มื้อนึง
เออ
โอ้ยอาเอ้ยซั่นดอก
ลางคนว่าจ้างหมอลำบ่ได้ว่ามันเชยซ้ำกันว่า
อ่า
เออ
เพลงฝรั่งเกิดขึ้นมาเต้นจนตับสิปินเต้นจนดิ่นใน
แม่พิมพ์ขึ้นก้อนบ่
เนาะ
ห้องจ้าเขาบอกว่าจังใด
พี่แม่พิมพ์ใหญ่ขึ้นก้อนบ่
จากเด้อบัด
อืม
ให้มาไฟน้ำมันน้ำมานั่งเฮาอยู่กลางเราเพื่อว่า
บ่แม่นเด้อน่ะ นี่แม่นโคศก
พ่อใหญ่ข้ามืดบ่
อึดเขาน้ำยังบ่ได้ถึงไม่อยู่เด้
โคศกคำมองเด้โอ้โคศกคำมอง
ข้ามืด
อพี่น้องเด้อ
ข้ามืด
คำคำเมา
กับสวัสดี
เมาเมาก็มืดอะไร
ทุกท่านนะคะ
เมาคำเมา
เมานี่เมามืดบ่
เมา
มาบอกกันอีก
จะบ่บ่มืดบ่
เมาเมา
ช่วงหนึ่งในช่วงแรกเนาะ
มืดเมื่อนหุง
เออคัน
อืม
เมาตาเมาเมาเออ
เมานี่
เมา
ค่ะทีมงานพินทองมิวสิกนะคะ
อ๋อ
คำเมาคือหยัง
โดยอาจารย์ข้าเมาเปิดถนนแล้วก็อาจารย์
เปิดสวิตช์ไฟฟ้านะ
เมาลูก
บ่
ทองแดงแสง
ฮะ
คำปั๊บเมาหลด
สว่างพร้อมกับทีมงานมาจากทางปทุมธานีนะคะ
เปิดสวิตช์ไฟนะ
แล้วก็มือกล่องโดยอาจารย์ธนเดชกัลยานา
ไปพ่อกันดูไปเนี่ยไปเจองานพ่อนักแชร์เรา
ฮะ
ทางบริษัทเวิร์คพอยต์เอนเตอร์เทนเมนต์
ในรอบจักปีบุยี่สิบกว่าปีนี่ละ
ยี่สิบ
บ่
นะคะ
กว่าปีผ่านมาแล้ว
โอ้ละยี่สิบกว่า
บ่
ขออนุญาตล่า
ปี ตั้งแต่ผมสอนสอนโรงเรียนสนามบิน
ครับไปพออะไรเถอะพวกพ่อพออะไรเถอะอยู่พอ
มือ
ตั้งแต่ตั้งแต่พอเฒ่าจนเป็นหนุ่มเหรอ
ทั้งหัน เออพอทั้งหัน
งาน
พี่น้องเขาโดยเฉพาะ
พอทั้งหันอะไรเถอะอยู่
ผมถามมาซื้อนั่น
เนาะ
เออ
แล้วก็
แม่นได้ย่อมบ่ผมเนี่ย
นักจัดรายการหนุ่มอีกผู้หนึ่ง
อันบ่ได้ยอมเอา หินหมอถุยเอา
ทางด้านศิลป์ปทุมธานีนี่แหละ ผู้เบาหนุ่มผู้ท่อนขวัญผู้ไทยนะคะขอเชิญเด้อ
กับฐานไฟสาย
ทีมงานนักดนตรีทีมงานอยู่
เราจะไปใส่
ฐานไฟสายถูกมันมุนหรือยอง
ก็บาดีออกนะครับ
เออ
ใส่เลย
อ๋อ
ยองใส่แบบตี
แล้วก็
คิวคิวกับแมนบ่
มือพิน
นะ
เยอะ
นะคะมือพินอาจารย์นักตีสะเกด
ตีแบบเส้นตีเลื่อยไม้นี่พอ
เออน่ะ
นะคะ
มันดำ
ยองยอง
มาร่วมกันเนาะ
ยองยองตีตับใส่เลยบัด
ป้าจะมาหาตะเวนแต่ขอบคุณเด้
บ่มีเฮาก่อน บักเกียมาตำใส่คก
อค่ะ ขอบคุณ
แม่น
ยองใส่
หลายๆ
อืม
บักเกีย
บักเกี้ยกระดำบ่
เอาเอาเมียบ้าน
น้ำแทงก็ได้นะ
มักน้ำเทียงกระดำ
แบบน้ำแทงก็ดำเหมือนกัน
เออ
อืม
ใบอันนั้นก็ใบนั้นกระดำเนี่ยใบอัน
ขอบคุณหลายๆครับ
ค่ะ
นั้นก็
ค่ะ
ถามมันซื้อถอบอันนั้นพ่อนี่คือ
อาขอเชิญอาจารย์แดงแสงสว่าง
ตั้งแต่มานั่งอยู่นี่คือหัว คือหัวแต่สีได้เว้านี่เนาะ
นะคะ
เออหัวก็เดี๋ยว
แล้วก็มื้อนี้
บ่มีผู้ใดมานั่ง
พอหาแล้ว
นะคะที่งานของเรามีความ
นำเลยบ่
ถามโง่ๆพอถามโง่ๆพอก็บอกว่า
ยินดีที่ได้มาร่วมงานอนุโมทนา
ฮะ
พอหาถามซื่อๆดอกถามโง่ๆพอก็บอกว่า
บุญกับงานบุญกฐิน
อ่ะ
เพื่ออุทิศหาคุณพ่อผู้ไทยแล้วก็คุณ
ออกเลยเลย
เฮ็ดหยังบัดนี้
แม่สมัยวงศ์จันทร์เนาะ
ฮะ
เฮ็ดหยังเตี้ย
ฮะ
เฮ็ดหยัง
เราดีใจลูกแพ้มาทางหน้ามาสั่นมาเราให้
บ่อันนี้บ่อุอุอุจจาระพาเนียดออก อุจจาระพาเนียดออก
ในส่วน
โอ้ยกีตาร์ก็ว่ากีตาร์
งาน
ๆขี้จาน
ชี้
ขี้จานบ่
อุจจาระพาเนียดกับชี
กีตา
โอ
ตาเนาะ
ทีมงานเราเบิร์สุขุสุ
้ย
ใครอยู่
คนนะคะขอเชิญเลย
อืม
แล้วก็พี่น้อง
อุจจาระพาเนียดพวกเอา
มี
นะคะผู้อยู่
ออก
พันนั้น
ทางไกลทางไกล
พอ
เป็นวัด
มาเด้อบัดนี้หมอลำ
พอชราภาพ
เป็นเป็นชะเป็นวัดซะ
ขึ้นหานแล้วนะคะมื้อ
ปีนี้ชรา
แล้ว
นี้มาพร้อมแล้วครับ
ภาพเป็นนายชราลูก
ทีมงานของ
พออีหยังก็ออกนั่นน่ะ
นะ
พออีหยังก็ออกมาหันอุจจาระตา
ที่เพิ่น
อุจจาระพระเนตร
ใครอยู่ลูกเนี่ยยางมาได้เนี่ยอ
มาซอยการซอยงานเนาะ
อาจารย์
อกมาในรถอุจจาระมูกว่ะเนี่ย
แดงแสงสว่างอาจารย์หนุ่มผู้พันพันผู้ไทย
ค่ะ
และอาจารย์นักศรีสะเกษ
อุจจาระมูกขี้มูกอีกที
ขี้แล้วละขี้มูก
มากันมาต้มกันแล้วก็ทีมงาน
เออ
โอ้ยปอบเอ้ย
นักดนตรีทุกคนทุกท่านครบกันครับ
แต่ว่ากะลิเอิ้นล่ะกะไรแนวเนาะ
มีครบเพชร
เป็นได้ได้เป็นได้เป็นคู่ไปเท่า
อันนี้สั่งมาจากทางไกลมาได้พี่น้องค่ะ
มันนั่นอยู่นำบ่ได้อยู่มัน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 ก็ไปเป็นบางโอกาส
เป็นทางผู้หนึ่งมาจากร้อยเอ็ดผู้หนึ่งมาจากสารทิศไม่ได้พ่อกัน
ค่ะ
เพิ่นก็สอนเป็นภาพนะพ่อ
ครับคุณ
อยู่มหาลัยใดอยู่มหาลัยใดแน่
มา
บ่ได้พอกันกับอี
ฮะ
อ่าสอนมหาลัยใดแน่
พ่อเจ้าภาพนี่
บ่ได้ไปสอนเดี๋ยวเนี่ย
เสียไพ่นี่มา
เศร้าสอนแล้ว
ที่จริงหูจักกับเพิ่นมา
เราสอนแล้ว
ไปไปให้ยังสั่น
เกือบยี่สิบปีแล้วนะคะตั้งแต่
มาร้องเพลงนี่ล่ะ
ลองเพลงโอ้
จัดรายการวิทยุอยู่ทางวงศิลป์ปทุมธานี
ครับร้องเพลงเพราะว่ามัน แบ่งกันซะ
ปีนี้เขาก็พ่อกันครบ
อาชีพเพิ่นกับครู
แล้วยี่สิบห้าปีแล้ว
อาชีพเฮาก็ร้องเพลง
โอ
ก็
คัน้ผู้ใดอยาก
มีความยินดีนะคะที่ว่าเฮา
หัดร้องเพลงก็จังเฮาจังสิสอนให้
ยินดีกับทุกๆท่านในมื้อ
อืม
รถเข้าป้านี่สิ
นี้
อยู่หยดแค่จ้ามันบ่รถเขาป้าโอ้ย
ซ้ำนี่เดี๋ยวก็เอาเลย
มาเด้อพี่น้องครับ
เพิ่นบอกว่าแม่นสิ
เราไม่
เนี่ยเขาท่าเรามีแม่กาแล้วบาดเนี่ย
ทุกข์สีสีขาดแรงบ่เลยสี
เออ
ผู้เฒ่ากับเด็กน้อยโสกันบาดเนี่ย
ห้อมหำเพียนรักษาไว้
เออ
มีพินพร้อมบาดเนี่ยเขา
บ่เลยละทิ้งความ
เออ
ท่าแล้วเนี่ย
ความดีเก่าคำพระพุทธเจ้าเฮาได้สั่ง
เออ
กินไปกว่าเขานั่น
สอน แม่นสีสมสีแดง
เออยศ
รถเข้าป่า
ขาแรงบ่สนบุญประเพณีทำบุญพ่อแม่เฮาบ่เคยทิ้ง
กระตาถึงกองเขา
เอาความดีไปลินสละใจไว้
ลูกลงทง
ถ้ามันเสี่ยงก็บ่ต้องเล่นหรอกพ่อ
คงที่สามัคคียึดไว้บ่ไล่ทิ้งพี่ละพ้องหมู่พ้องสังโคเบา
ถ้าเสี่ยงหลายเฮาก็อย่าเล่นเนาะ
เออ
ทำความดีหอดวันศีลวันพระ
มันมันเสี่ยงแห้งเด้
เออ
เดี๋ยวอะไร
บาปบุญได้หวนหู
คืออีเจือนว่าเนี่ยล่ะบ่เป็นหยังว่าซั่นหมอนว่า
ดวงพญาผู้เจ้าปฏิบัติ
อืม
วานได้หยังก็เอา
ธรรมเพียรธรรมเป็นผู้นำสอนให้
วานแหนั่นน่ะ
อืม
จิตใจได้แจ่มใส
คันได้คันได้เขียดก็เอาเขียดพ่อ
อืม
ทุกอย่างให้พ่อได้แบ่งกันกิน
แมงดาก็เอาแมงดาอยู่ในเผานั่นน่ะ
วาดไปเลย
คนบ่มีศีลมันอยู่นำ
เออวานไปเลย
อืม
แต่ยังก็ดี
กันใด
พ่อขี้กล้วยเฮาสิทิ่มบ่นะ
คุณบ้านพี่บ้านน้องปองดองหักแก่นถึงยามทุกข์
ดีกว่าบ่เล่น
มัน
ยากแค้น
ว่าซั่นว่า
ไปอยู่น้ำมันอันอาจารย์เชียงดื่มมัน
ว่าเอินซอยกัน ขั้นจะอยู่บ้านใต้ให้ขอฝากหอเกลือในเด้อขั้นจะอยู่บ้าน
คือว่ามันออกแล้วเด้ล่ะพ่อ
ว่าโยน้ำไหมไทยไฟแบบว่าอยู่มันอะไร
เหนือให้ขอฝากหอเข่า ขั้นเป็นเจ้าอยู่บ้านให้ขอฝากจังหันพร้อมทั้งของข้าวเพล
อยู่นี่แหละนั่งกันอยู่นี่แหละพะเนี่ย นั่งคนนี้
โอ้นาง
ถวายหมูสังโฆเจ้า
แขวออกแล้ว
นั่งอ่ะ
เฮาเป็นพี่และน้องบ้านหนึ่งเมืองเดียวกันพี่น้องเอ้ยย่ำขัดเขินเจ็บเป็นในเพิงผ้ากันใด
แขวออกแล้วเรียน ไปเปิดวงไปเย็นเอาเพื่อนมึงคือแขวออกเราเกิดโดนพะนะ
ย่ำเมื่อมรณะมวยห้องกันเมียนค ทรงสวยสูงจืดพร้อมสกาให้ทรงสนุกสนาน
นี่แหละไอ้แพ้
ที่ขึ้น
พี่น้อง
เบิ
เท้าที่ขึ้น
เลย
ดหน้าทางดังคม
นะ
ขอบคุณพี่น้อง
เท้าที่ขึ้นตัวไหนเหรอ
ที่เป็นยูทูบเบอร์ทั้งหลายเด้อนะครับ
ผมนี่ต่อพินเพิ่นนี่บ่อาจารย์รอบ
สายท่องแต่ละ
แต่
แม่นบ่
มามาวันนี้นะครับกับดูแลหอกันแล้วกันนะครับ
บ่ บ่เฝ้าคือสาธิตตัว
ฮะ
สาธิต
มาส่งเสริมสนาสนองวัฒนธรรมอีสานบ้านเราครับ
เสียคอยคืนตอนไหนก็คืนแต่ว่าย่าคอยคืนหลังไอ้สาธิต
คนอีสานเขามากินข้าวเหนียวจำปาแดกแซ่บแดกมาจำปีน้องน้องลูกเขา
ทำท่าฟ้าวซื่อๆแต่ว่าคันได้คืนสองชั่วโมงก็บ่ลงบาดเนี่ย
ว่ายังว่าบ่เฝ้าคือสาธิตที่จัง
ศาสนายังบ่เศร้า
เออ
ว่าพ่อถามมาตัวเนาะ
วัฒนธรรมยังคอยเจ้าสารต่อ
เออ
ลูกหลานว่า
ของดีมีอยู่แล้วอย่าลืมถิ่ม
เออ
สาธิตกับ
ปล่อยไว้
ครับ
สาธิตสาธิตกับหลาน
บางคนว่าฟังหมอลำบ่ได้ว่า
เออ
เพราะว่าแม่เพิ่นนั่นครอบครัวพอ
มันเชยสั่นพันว่า
ครับขันเพื่อนในไพ่แค้นกับเสียแดงมาแล้วแม่นละ
เพลงอีสานเกิดขึ้นมาเต้นไปกับทุกลิ้นเต้นเป็นลิ้นน้อยๆจักเขาห้องว่าจังไหน
ขอก่อนสลาว่าสันอายฟ้าวว่าสัน
ถามนะเพลงชุดใหม่นี่
ให้มาฟังน้ำมันหนามันยังมันอยู่ข้างเตา
อัลบั้มใหม่มีบ่
เพื่อว่าอึดเขาน้ำยังพอได้คือมันอยู่เด้อพี่น้องเลย
ครับบ่ท่านได้มีเนี่ยพอผมมาเชียร์คอนเสิร์ตกับไอ้ไหม
ความอภิรมย์สำราญต่อจาก
เออเฮ็ด
มาเชียร์คอนเสิร์ต
นี้ไปนะคะ
เอาบ่
จับมือกันกับไอ้ไหม
พบกับทีมงานพินทองมิ
บ่ว่าอย่าทิมกัน
อ่าสำนี้กันครับเข็มนี้ครับ
วสิกช่วยกัน
พอกสิได
เมียงก่อ
้
ก็สิว่าอยากบวชเมียงก่อ
บวช
การดื่มทวน
มันกะทิ
น้ำตาล
ผ้าไทยครับผม
แพงน้ำตาลก็แพง แล้ว
อ๋อ
เริ่มจากเข้ามาเปิดถนนเลยค่ะไล่เช่นอาจารย์ใหญ่แสง
กระทะที่ใส่พอนี่ก็บ่มีมากวนเนี่ยบวชเนี่ยนะ
อ๋อ
สว่าง
เออบวชพอนี่แหมเปลี่ยนกะทิเปลี่ยนน้ำตาล
บวชพอ
บ่
บ่แม่นอันนั้นบวชบักอือ
เออฮะ
เพียบ
บวชบักอือแล้วก็บวชควาย
จ้อยเจ้าก็ตบมุกให้ซ่าผู้หน่อย
โอ้ยตบซ่าผม
เออ
จังสิล่ะ
ทำไมฟุตบอลออกข้างทางโกเลยได้เลยตบซ่าปวดก็ไม่ต้อง
เอ๊ะอันผมสงสัยอยู่พออันนั้นพอเฉย
เราเยอะน้ำ
ของของไอ้ซี่เซอร์อีสานนี่หมู่เจ้าพอเฉยพอเหย้า
จับเสียงแหลมให้นะครับเสียงเสียงพิณแหลมๆนะครับเด้อ
พอไอ้พออิหยังก็หัวโล้นๆ
เอาเราอ้วนปัญญาอ่อน
โอ้พ่ออ้วนบ่พูดหนึ่ง
สาวอินเดีย
อ้วนปัญญาอ่อนจอยจุกจิกกันดิ
คล้ายๆ บ่เป็นบ่เป็นจอยจุกจิก
จอยจุกจิกมารุ่นแต่ว่าแค่จุนแพ้
งานนี้ก็เป็นเจ้า
สาวหยุ่งสาวยัง
บอสลวดเด้
พอชนลวด
ส่วน
เออ
สี่คนมีผู้ใดแน่กระจายมีแน่ๆก็เจ้า
พวกมวลความสุขกำลังสิบังเกิดเนาะ
พอเหย้าพอเฉย พอสุลวด
อ้วนปัญญาอ่อนอ้วนปัญญาอ่อน
พอเอาอย่าเฝ้า
อ้วนอ้วนมันยาวอ่อนบ่
พอเราเชื่อแค่จุนแพ้
ขาของกันก่อนเด้อมวลซะก่อนเด้อ
รวมของซีเซอร์บ่เนี่ย
เออที่เสือได้มีหาคน
เอาจะย้ายนั่นแม่นบ่สัญญาอันนั้นอิหยังก่อนย้ายอันน่ะผู้ใหญ่บ้านอิหยังก่อนนั่นน่ะ
มาทีหลัง
ซื้อจังไดก่อนล่ะ
รวมแล้วมันเป็นยี่
ปทุมมาน่ะ
ยี่ตรงมะเฮโนใหญ่มันของพวงตะวะ
เออ โอ้คนตะวะคนตะวะครับครับตะวะ
ของอันชุมแพเขาดอก
ขอชุบแม่
มาร่วมเขากันซื้อมาร่วมกันซื้อ
อืม
ซีเสืออีสานมันหลายแต่แต่พอเฮ็ดมานี่มันก็จะพอสองร้อยคนแล้ว
อืม
ปาดมาให้หลายแถว
ที่โอ้ย
ทั้งหางเครื่องอะนะ
โสกันครับอาจารย์บุญล้อมอยู่ว่าแต่ว่านัก
หมอ
ทั้งหางเครื่องนะอาจารย์บุญล้อม
อืมครับ
เพียง
อ๋อสองร้อยคนเนี่ย
เพียงเพียง เพียงไม่แต่งไป
เพลงไหมอ่ะ
เพียงให้ไอเดียไป
บ่ท่านแต่งครับ
แต่งย่ำไหน
แต่งย่ามผุนน่ะมีคาดองผุนแล้ว
โอ้นักแน่นอยู่ไว้
แม่นบ่
จันบุญแล้วหม้อแน่นอยู่ไว้
มาเลยว่าได้
โอ
บ่ทันมีคาดองแหม
้
โอ้แน่นไป
อันนี้รถผ้าไทยครับพี่น้อง
แพ้เลย
อันนี้เข้าเอินหยังเนี่ย
ใหญ่
นี่เข้าเอินหยังหญ้าเนาะ
เราก็ขยานละ
กินบานคันกล้วยกินเข้าไปเขาเอินว่าอันนี้กินยาเข้าไปแมันว่า
เออ
เขาเอินเป็นโพนพะนะบัด
คนขี้พ้น
เออ
เออ
หลุดจากโพนเข้าไปไปเพียหัวพุ่งพะนะ
เพี้ยหัวพุ่ง
หลุดจากเพียหัวพุ่งเข้าเพียแก่พะนะหลุดจากเพียแก่หยอดดอกดาเข้าว่าขี่กล้วยพะนะพอหลุดออกจากขี่กล้วยแหงมาเป็นฝุ่นพะนะโอ้ยจะมันคักแน่เนาะนี่แหละการเรียกเอิ้นเนาะเขาว่า
เพราะว่ากล้วยตัวเดียวได้
กล้วยตัว
ได้ที่ที่จะหาซื้อคุณ เอาเอาเอาบ่ฟังเพลงเขา
ฮะ
ฟังเพลงบ่นี่
ฮะ
ฟังเพลงเขาบ่
แมนแมน
อืม
ไป
ไปโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวพอใส่เกิดก็ละ